สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า STALCRAFT X นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้เป็นเกมเอาชีวิตรอดแบบ Open World นะครับมาพร้อมแผนที่ขนาดใหญ่ที่นะตอนนี้ทางค่ายเกมเขาปรับในส่วนของตัวแอนิเมชันการเคลื่อนไหวใหม่นะครับภาพกราฟิกในเกมระบบต่างๆภายในเกมนั่นเองนะผู้ชมครับเกมนี้เหมือนได้แรงบันดาลใจมาจากตัวเกม Stalker หรืออะไรแบบนี้นะเพราะว่ามีการเอาชีวิตรอดที่โรงไฟฟ้าเชอร์โนบิลด้วยนั่นเองเดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศในเกมกันครับโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองผู้ชมครับอันนี้เป็นบรรยากาศกราฟิกภายในเกมนั่นเองผู้ชมครับสำหรับเกมนี้สามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนั่นเองผู้ชมครับมีภารกิจต่างๆให้เราทำด้วยนะตัว map ของเกมนี้นะครับจะเป็น map Open World ใหญ่ๆแบบนี้เลยนั่นเองผู้ชมนี่ครับ ดูดิใหญ่มากนะ เนี่ยดูดิโอ้โหโคตรใหญ่เลยนะครับผมแล้วก็ในตัว map นะครับมันซูมเข้าไปแบบพื้นที่เล็กๆได้อีกนะ นี่เป็นบรรยากาศกราฟิกโดยรอบนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราต้องวิ่งตามภารกิจแล้วก็มีผู้เล่นอื่นด้วยนะครับนี่ผู้เล่นอื่นวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยเห็นปะนั่นน่ะผู้เล่นอื่นวิ่งไปวิ่งมาอยู่นั่นเองทุกผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้เป็นเกมสำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัยเปิด 24 ชั่วโมงมีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center นะครับคงไม่เจออะไรก่อนนะ โอเค <coughs> ปึ๊บ นั่นนะมีผู้เล่นนะครับ อ่ะเราวิ่งกันชิวๆกันไปก่อน นี่นะครับ เรามาตรงนี้ละ เขาบอกว่าให้กด 5เขาก็มาเหมือนเราเนาะ เข้าไปข้างในครับ อ่ะเราเข้ามาข้างในนะครับ ฟึบ พอเข้ามามันเป็นห้องว่ะ ฮะ อันนี้ใช้ 5 นะครับ มันจะช็อตเราหรือเปล่าเนี่ย มาเก็บของนะครับ ทำการ Open นะครับ ได้แล้วมั้ง เหมือนมาแค่ทำภารกิจนะครับ ชิวๆไปทีนี้ก็วิ่งออกนะออกทางเดิมนะครับ ที่บอกเร็วลูกพี่ ออกเลย โอ้โห ลีลากันไปได้นะครับตอนนี้บรรยากาศกราฟิกก็เริ่มเช้าตรงนี้เป็นหมอกแล้ว โอเคเดี๋ยวเข้าไปใหม่ ฮะ เราต้องเข้ามาใหม่อีกรอบหนึ่งเหรอ นี่เก็บของเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องดูไอตัวสัญลักษณ์สีเหลืองครับ ทีนี้กลับได้แล้วนะ ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับ ดูสัญลักษณ์สีเหลืองตัวนี้นะครับ เขาน่าจะให้เรากลับได้ละ โอเค วิ่งเลยมันสามารถว่ายน้ำได้ไหมเนี่ย มันสามารถว่ายน้ำได้ไหม น้ำมันตื้นอ่ะ เฮ้ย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  เหมือนติดพิษเลยว่ะท่านผู้ชม อย่างที่บอกไปนะครับมันเป็นเกมเอาชีวิตรอดเกี่ยวกับพวกโรงไฟฟ้าเชอร์โนบิลด้วยนั่นเองนะครับมันจะมีพวกกัมมันตภาพรังสีด้วยนะเพราะฉะนั้นรีบวิ่งกลับก่อนเลยนะครับนะเหมือนโดนรังสีอะไรเขาให้แล้วนะ แต่ว่ามันไม่มีผู้เล่นใดเลยนะครับผมพวกสัตว์ประหลาดยังไม่เจอนะในช่วงแรกนะครับตอนที่เรารับภารกิจนะ ต้องเข้าไปหาเขาในนี้ NPC นะครับอยู่ในนี้ นี่โอเคคือเราเอา quest ไปส่งเฉยๆนะครับไปส่ง quest รับ quest นะครับเล่นง่ายดีนะมันมีภารกิจบอกค่อนข้างแบบ ชัดเจนนะครับ ฮะ อันนี้ก็จะเป็นในแคมป์เรานะครับ ก็จะมีเกี่ยวกับพวกอาวุธนะครับ merchant มีเกี่ยว research มีการซ่อม เขาก็บอกกัน อันนี้ผู้ใดอันนี้น่าจะเป็นคนนะครับ สามารถทำการชวนเข้า clan ได้ trade ของได้นะครับชวนเข้าตี้นะครับ add friend นะครับดูตัวละครเขาได้อ๋อ <laughs> ตัวละครเอาเรื่องนะ โอเค เรามากด คุยนะครับคุยเฉยนะไม่มีอะไรบางทีนะครับดูตรง quest ได้เลย ดูตรงภารกิจนะครับด้านขวาครับว่าเขาให้ทำอะไร โอเค เราตัวที่เราให้มาให้เขานะทำการ research ทีนี้ก็ไปต่อไปกันต่อ คุยตัวนี้ต่อ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันนี้ก็จะเป็นไอเทมนะครับที่เขาขายอยู่นะ คนซื้อเหรอ เซล ตัวนี้ ขายไป เรียบร้อยครับ ไหนล่ะ อ๋อ คนออกันเต็มเลย ก็ว่าอยู่หา NPC ไม่เจอ โอเค คือช่วงนี้มันก็เป็นการแนะนำตัวระบบเกมนะ เพราะฉะนั้นอาจจะน่าเบื่อนิดนึงนะครับ ในช่วงต้นนะ เฮ้ย เข้าผิดหลังเหรอ มันไม่ได้ต่อกัน โอเค ตัวละครเหมือนพวก Roblox นะ ตัวละครเกมนี้นะครับ นี่ครับ ได้อาวุธมาแล้วนะครับ เราสามารถเอาอาวุธมาซ่อมได้แบบนี้นะครับ เรียบร้อยนะ อ่ะ โอเค ตอนนี้เรามีอาวุธเพิ่มเติมแล้วนั่นเองนะครับผม นี่ ของดีของเด่นนะครับ ถ้าเราไม่รู้จะไปไหนกดเปิดแผนที่ดูครับ อ๋อ ให้ติดตั้งอุปกรณ์ก่อนเนาะ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวลองออกไปล่าอะไรดูนะ หลังจากที่เรามีอาวุธดีๆแล้วนะครับ เดี๋ยวลองออกมาทางนี้นะครับ เนี่ยที่มีจุดสีแดงอะไรแบบนี้นะครับ น่าจะมี ในส่วนของตัวพวก สัตว์กลายพันธุ์ อยู่นะฮะ เดี๋ยวลองวิ่งไปดูนะครับ มันจะมีจริงหรือเปล่า ทำสัญลักษณ์ขนาดนี้ ให้มีแคมป์ไฟด้วย มีของไหม เอาเฮ้ย โดน damage ด้วยเหรอ คือ เหยียบแคมป์ไฟปุ๊บแม่งโดน damage เลย เอาเรื่อง โอ้โห โดนอะไรบ้างวะเนี่ย นี่ไง นี่ไง สัตว์กลายพันธุ์นะท่านผู้ชม ไม่พร้อมอย่าเพิ่งมานะ เพราะว่ามันเยอะจริงๆนะครับ โอ้โห อย่างกับเล่นโดมไปแล้ว อย่างกับเล่นโดมกันไปแล้ว โอ้ my god อย่างกับเล่นโดมนี้เรียบร้อยเลยนะครับนะ อันนี้คือมาแบบเขาเรียกอะไรนะ มาแบบไม่พร้อมนะครับ เพื่อเราจะ มาลองเฉยๆนะ ก็อันนี้ก็เป็นอีกเกมนึงที่แบบน่าสนใจนะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบการเล่นเกมเอาชีวิตรอดแบบ Open World นะ ลองดูเกมนี้ได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ